สวัสดีครับ ชาวราศีตุลครับ มาดูกันครับว่าหลังวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ มีดาวพฤหัสบดีโยกย้ายนะครับ เข้าสู่ราศีเมษก็ลองมาดูกันว่าอิทธิพลตรงนี้นะครับ จะมีอะไรส่งผลต่อชาวราศีตุลบ้างครับ หรือจะมีสิ่งดีๆใดหรืออาจจะมีอะไรที่คุณต้องรู้หรือจำเป็นต้องรู้ครับ ก็ลองมาดูกัน คุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีตุลก็ได้นะครับ ก็ยึดตามที่คุณยึดไว้เลย ผมต้องบอกว่านะครับ การดูไพ่เนี่ยใน YouTube หรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณมาเจอ พลังงานดีครับ ก็ให้คุณรับไว้ครับ พลังงานของการเตือน พลังงานลบๆอะไรมาเนี่ย ก็อาจจะเป็นการบอกถึงการปรับ การเปลี่ยนของคุณก็ได้ แต่ต้องบอกว่าครับ มันเป็นพลังงานรวมๆนะครับ มันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ แล้วก็อย่าใช้คลิปนะครับใน YouTube เนี่ยหรือ เมสเสจของผมเนี่ยไปตัดสินนะครับใจ อะไรใหญ่ๆในชีวิตนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าไพ่อาจจะออกมา โอเคแหละ คุณต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เพื่อจะดีขึ้น แต่ถ้าคุณต้องตัดสินใจเปลี่ยนอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตของคุณ ขอให้คุณเช็คกับ ความรู้สึกหรือเช็คกับเสียงภายในของตัวคุณนะครับ ก็ลองมาดูกันชาวราศีตุล หลังวันที่ สิบเก้า เมษายนสิ่งดีๆอะไรหรืออะไรนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ หรือมีพลังงานอะไรที่ ส่งผลต่อตัวคุณครับ ชาวราศีตุลหลังวันที่ สิบเก้า เมษายน มี Clean it up ครับ ก็คือการเหมือนปัดพลังงานนะครับ เหมือนการเคลียร์เส้นทาง เหมือนการเคลียร์มุมมองนะครับ ทำพลังงานให้ดีขึ้นครับ ทำพลังงานให้สูงขึ้นครับ ชาวราศีตุล มี to be fair ครับ มี a leg up ครับ โอเค a leg up เนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนการเติบโต ถ้าถามว่านะครับ หลังวันที่ สิบเก้า เมษายนเนี่ย การพึ่งพาตัวคุณคือสิ่งที่จำเป็นมากขึ้นนะครับ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอะครับ ในเส้นทางของคุณเนี่ย สิ่งที่มันอาจจะเข้ามาทั้งเหตุการณ์ที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม to be fair ครับ มันเป็นเหมือนความสมดุลของสิ่งที่จะเข้ามา หรือบางคนมันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจเหมือนกัน เวทชั่งน้ำหนักของตัวคุณเหมือนกัน ถ้าถามว่ามันมีลักษณะของการเติบโตเกิดขึ้นไหมสำหรับชาวราศีตุล มีลักษณะของการเจริญเติบโตนะครับ เกิดขึ้น มาเหมือนกันนะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือการโฟกัสที่ ด้านดีๆของชีวิตของคุณนะครับ หรือนะครับหมายถึงการรู้สึกอิสระ ให้ความรู้สึกเหมือนเหมือนการ เคลียร์การคลีนพลังงานนะครับ มันก็อาจจะเป็นการที่คุณโยกย้ายปรับเปลี่ยนตัวเองขึ้นไป มันอาจจะเป็นในลักษณะที่คุณอยู่ในพลังงานแย่ๆ ปรับตัวเองขึ้นมาขึ้นมาอยู่ในพลังงานลบนะครับ หรือมุมมองความคิดของคุณที่มันจำกัดคุณไว้อยู่เนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่า เออ มันอาจจะมีอะไรมา มาขจัดมุมมองนะครับ ลบๆ หรือความคิดลบๆของตัวคุณก็ได้ หรือนะครับ เอ่อ ความทุกข์ใจ ความกังวลใจใดๆต่างๆ มันจะหายไปก็ได้นะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยคืออาจจะบอกว่าหลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ สิ่งที่คุณต้องโฟกัสเลยคือที่ตัวคุณ พลังงานของตัวคุณ หรือการ โฟกัสจดจ่ออยู่ที่กระบวนการของการเติบโตของแต่ละคนนะครับ มันคือการรับผิดชอบตัวคุณทั้งหมดเลย อันเลขหมายเลข สามสิบสี่ เนี่ยมันให้อารมณ์คล้ายๆเหมือนคุณต้องขวนขวายมากขึ้น คุณต้องพยายามมากขึ้นนะครับ หรือคุณต้อง action มากขึ้นด้วยครับ เมื่อคุณอยากได้บางสิ่งบางอย่าง หรือถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ ในชีวิตของคุณในด้านต่างๆครับ ผมรู้สึกว่า คีย์ของความสำเร็จคือวินัย และการทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ใน ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ ถ้าถามว่านะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่อาจจะเข้ามาเนี่ย มัน มันเป็นในเรื่องของการพัฒนาเติบโตนะครับ ใน ในความสัมพันธ์ด้วยก็ได้ครับ หรือการเติบโตในเชิงของงานของคุณด้วยก็ได้ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ชาวราศีตุลจะมีสิ่งดีๆได้จะมีอะไรเข้ามาหาคุณบ้างหลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายน The Moon ครับ The Moon คือความหวัง The Moon คือ จิตวิญญาณ การนำทาง The Moon คือการเติบโตนะครับ ในเชิงของจิตวิญญาณของตัวคุณด้วยก็ได้ หรือการที่คุณ ออกเดินทางนะครับ ในไพ่ The อ่า The Star นะครับ The Star นะครับ ให้อารมณ์เหมือน มันมีคลื่นลมมีมรสุมเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้คุณยืนหยัดหรือสิ่งที่ทำให้คุณสามารถไปต่อได้คือความหวังหรือความศรัทธาในเส้นทางของคุณ เหมือนคุณจะมีเครื่องมือครับ คุณเห็นไหมครับ เป็น อุปกรณ์เครื่องมือที่แบบส่องทางไกลอ่ะ มันเปรียบเสมือนว่าการโฟกัสของคุณ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะโฟกัสหรือคุณจะให้มุมมองอะไรต่อชีวิตของคุณแบบไหน เมื่อคุณให้มุมมองต่อชีวิตของคุณที่ดี คุณเริ่มต้นชีวิตของคุณเริ่มต้นวันของคุณด้วยมุมมองที่ดีต่อตัวคุณ แน่นอนว่าตลอดทั้งวันตลอดทั้งเดือนหรือตลอดทั้งปีอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมี เอ่อ เรื่องราวแย่ๆ เรื่องราวหนักๆ อะไรต่างๆเข้ามา แต่คุณก็เลือกที่จะขจัดนะครับ เอ่อ ความกังวลความกลัวไปและเลือกที่จะมองแต่ด้านที่ดีก็ได้ในลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าจะมีสิ่งดีๆได้เกิดขึ้นครับหรือเข้ามาหาคุณบ้าง Eight of Coins ครับแปดเหรียญเนี่ยครับแปดเหรียญมันคือความอดทนความภาคเพียรความพยายาม Temptation ครับ Temptation คือ Devil ความลุ่มหลงครับ Eight of Swords ครับแปดดาบ มี The Fool ครับ มี Five of Swords ครับแล้วก็มีอีกใบหนึ่งเป็น Nine of Wands ขอขยาย Temptation อืมมี Four of Swords ครับแล้วก็ The Hermit ขยาย Eight of Swords หน่อยโอเค Eight of Swords มาแล้วเป็นไพ่ขยายเป็น Five of Coins ความขาดแคลนความวิตกกังวลการติดกับดักนะครับของบางสิ่งบางอย่างน่าจะเป็นความรู้สึกของตัวคุณโอเคแหละนะครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่อาจจะเข้ามาหลังจากวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับมันไพ่แล้วก็มี The Wheel of Fortune ใน Bottom Deck ของคุณเหมือนไพ่ครับพยายามจะบอกกับคุณครับว่าเมื่อคุณคีปมุมมองนะครับที่ดีเมื่อคุณไปในเส้นทางที่ใช่สำหรับตัวคุณเมื่อคุณนะครับฝึกความผ่อนคลายความสบายนะครับไม่กดดันตัวเอง Temptation กับ Eight of Swords เนี่ยผมให้พลังงานที่สนใจกับมันมากเพราะว่าไพ่ขึ้นมาขยายเนี่ยเป็นไพ่ The Hermit กับไพ่ Four of Swords ที่ให้อารมณ์เหมือนการผ่อนคลายการ relax การยืดหยุ่นความสบายๆอะครับมันมันลิงก์กับ to be to be fair คือเหมือนเป็นตาชั่งที่มันสมดุลดังนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าสำหรับชาวราศีตุลสิ่งที่อาจจะเข้ามามันมันมีในเรื่องราวของการทำงานหนักการลงทุนนะครับในตัวเองอย่างหนักแล้วก็คือคุณต้องยืดหยุ่นคุณต้องรู้จังหวะว่าโอเคแหละคุณลงทุนไปหนักแล้วคุณทำงานหนักแล้วคุณต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างคุณต้องหาเวลารีแลกซ์บ้างหาเวลาผ่อนคลายบ้างหาเวลาเนี่ยไปท่องเที่ยวไปเดินทางอิสระบ้างถ้าถามว่าบางคนชาวราศีตุลคือถ้าคุณไม่ไม่ฝึกจิตจริงๆนะครับผมต้องบอกว่าจิตหรือพลังงานของจิตวิญญาณของเราเนี่ยถ้าคุณไม่ฝึกอะครับคุณก็จะติด อยู่ในเขาเรียกว่า energy ของ Devil energy ของอัตตา energy ของความกังวล energy ของความทุกข์ energy ของความกลัว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอัตตาหรือ ego ของเราเนี่ย มันไม่ใช่ตัวตนที่สูงขึ้นของเรา มันเป็น lower self ครับ หรือตัวตนที่มันเป็นพลังงานต่ำของเรา นะครับ higher self คือพลังงานที่สูงกว่า higher self คือตัวตนด้านแสงสว่าง ด้านความสวยงามของเรา ด้านที่มันเป็นจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาล ดังนั้นเนี่ย การที่คุณกังวลกับเรื่องราวต่างๆนะครับ การที่คุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงิน การที่คุณกลัวเงินหมด การที่คุณแบบรู้สึกว่า ไม่สามารถ relax ไม่สามารถค้นหาความสุขได้ครับ มันมาจากคุณ ไม่สามารถที่จะ channeling ครับ หรือ connect นะครับกับ higher self ของตัวคุณ เพราะว่าอะไรครับ The Hermit เนี่ยคือ higher self ของตัวคุณก็ได้ คือด้านของปัญญาด้านของสตินะครับ หรือจิตวิญญาณที่สูงกว่านั้นนะครับสำหรับคุณ ถ้าถามว่าครับจะมีสิ่งใดเข้ามาบ้าง ต้องบอกว่ามัน The Wheel of Fortune เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เริ่มปรับที่ตัวคุณ clean it up อะครับ คือการปรับการเปลี่ยนนิสัยบางอย่าง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะครับของตัวคุณ ให้คุณไปเช็คดูนะครับว่าถ้าคุณยังมีนิสัยที่มันเป็นอีโก้เป็นอัตตาอยู่อะครับ คุณก็ต้องฝึกมันให้ให้คุณเป็นพลังงานที่สูงกว่านั้นให้ได้ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า to be fair มาจักรวาลมีความสมเหตุสมผล จักรวาลมีความยุติธรรมอยู่แล้วครับว่า สิ่งต่างๆที่เข้ามาหาคุณอะมันมาจากพลังงานตั้งต้นของตัวคุณ มันมาจากพลังงานความคิดความรู้สึกของคุณ ถ้าถามว่าหลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนมันมีอะไรเข้ามาบ้าง แน่นอนว่ามันเป็นบททดสอบ มันเป็น challenge นะครับ ความ Devil Ace of Swords กับ Five of Swords เนี่ย คืออาจจะเป็น เหตุการณ์ที่มากระทบกับ การตัดสินใจของคุณกับความคิดของคุณนะครับ แล้วก็ ถ้าคุณกังวลในเรื่องของเงินกลัวเงินนะครับ มีเงินออกไป หรือถ้าคุณรู้สึกว่าการเงินของคุณติดขัด ซึ่งมันมีแน่นอนครับ Five of Swords เนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกว่าการเงินติดขัดอ่ะมันอาจจะมาจากที่เราคิดขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าเราไปจดจ่อกับเงินที่มันออกไปมากกว่า เราไปรู้สึกเครียด ไปรู้สึกทุกข์ ไปรู้สึกไม่สบายกาย ไม่สบายใจกับมัน มันก็เลยทำให้ คุณไม่เห็นเงินที่มันเข้ามานะครับ หรือเงินมันเข้ามาแหละ จริงๆคุณมีเงินเข้ามานะครับ แต่ความรู้สึกของคุณอ่ะ คุณรู้สึกจน มันก็เลยเป็น เป็นสิ่งที่ ทำให้คุณยิ่งจนลงอ่ะ หรือทำให้คุณยิ่งมีน้อยลงอะครับ เพราะว่ามัน มันขาดแคลนอะครับ มันจิตของคุณขาดแคลน เมื่อจิตของคุณมันเป็นพลังงานที่ขาดแคลนอะครับ คุณก็จะดึงดูดกับความขาดแคลน ซึ่งความขาดแคลนตรงนั้นเนี่ย มันเป็นได้ทั้งปัญหาของความสัมพันธ์ได้ด้วย เมื่อคุณขาดแคลนความรัก หรือคุณไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง หรือคุณ ไม่สามารถมองความรักเป็นในเชิงของ ไม่มีเงื่อนไข นะครับ unconditional love คือความรักไม่มีเงื่อนไข คือการไม่ได้ครอบครอง คือการไม่ได้ยึดติด คือการที่ เราไม่ได้ไปยึดติดว่าความสุขของคุณจะขึ้นอยู่กับคนนี้ ถ้าคุณไม่มีคนรักคนนี้ หรือคุณไม่มีคู่ หรือคุณโสด คุณจะไม่มีความสุข ถ้าคุณโฟกัสที่ความขาดตรงนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะมีคู่เข้ามา มีคนเข้ามา ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นมลพิษครับ เข้ามาเพื่อหวังอะไรบางอย่าง เข้ามาเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่าง เข้ามาเพื่อทำให้คุณเจ็บช้ำ แต่การที่ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นมลพิษบั่นทอนจิตใจคุณที่มันเข้ามาหรือคุณเจออยู่อ่ะ มันเป็นสิ่งที่เป็นสัญญาณบอกกับคุณว่าคุณต้องหันกลับมาพัฒนาความรักในเชิงของจิตวิญญาณแล้วครับในลักษณะประมาณนั้น อย่าไปลดคุณค่าตัวเองเพื่อ เพื่อใครนะครับ หรือคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหรือพัฒนาตัวเองเพื่อให้มีใครมาชอบคุณหรืออะไร การที่คุณพัฒนาตัวเองหรือการทำให้คุณดีขึ้นอะสิ่งที่คุณได้เลยคือตัวคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเมื่อคุณเริ่ม ปรับตรงนั้นได้ มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งมันมีอยู่ มันมีโอกาสในการเติบโตไหม มันมีโอกาสในในการเติบโต มันมีโอกาสที่จะรู้สึกว่าอิสระมากขึ้น มันเหมือนเป็นจังหวะที่ ความทุกข์ใจ ความทุกข์กาย หรือปัญหาอะไรต่างๆที่คุณเจออยู่อะ แล้วคุณใช้สติปัญญา คุณใช้จิต คุณใช้พลังงานจากตัวคุณทั้งหมด เปลี่ยนมัน ดวงของคุณเปลี่ยนทิศทางชีวิตของคุณเปลี่ยนนะครับ และเปลี่ยนไปในเส้นทางที่ดีขึ้นได้ด้วยครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ คือพยายามให้อยู่ในความรู้สึกของความมั่งมีให้ได้ ความรู้สึกถึงความมั่งมีคือ ความรู้สึกสบายกายสบายใจในปัจจุบันนี้ครับ นั่นแหละครับ คือความรู้สึกของความมั่งมี หรือความรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะจ่ายเงินออกไปได้ คุณ คุณมีความรู้สึกว่า เออ เดี๋ยวเงินมันก็จะกลับเข้ามาหาคุณนะครับ อะไรต่างๆ ให้มันเป็นความสบายใจได้ สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าคีย์สำหรับผมทั้งหมดเลยอะที่ได้พบเจอกับสิ่งดีๆ คือความสบายใจ ความสบายใจในในชีวิตหรือรักชีวิตของตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ราศีตุลจะมีสิ่งดีๆได้หรือมีอะไรที่คุณจำเป็นต้องรู้ครับ หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ Moon in Cancer ครับ Belonging a sensitive perspective phase ครับ มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการที่ คุณต้องจดจ่อครับกับมุมมองที่สูงขึ้นนะครับ คุณอาจจะต้องให้ความสนใจกับตัวเองมากขึ้นนะครับ ให้ความสนใจกับทุกๆมิติของการใช้ชีวิตของคุณมากขึ้น belonging อะครับ คือบางครั้ง belonging มันก็อาจจะเป็นการยึดติด ยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไป หรือไขว่คว้าความสำเร็จ แต่กดดันตัวเอง หรือคุณรีบที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มาเครียดกับชีวิตของตัวคุณ ดังนั้นผมรู้สึกว่าจังหวะชีวิตของแต่ละคนนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ อย่าเปรียบเทียบ ตัวคุณกับคนที่เขาประสบความสำเร็จก่อนนะครับ ถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบอะครับ คือให้ไปดูว่ากว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จในวันที่คุณเห็นเขาตอนเนี้ยเขาผ่านอะไรมาบ้าง เรียนรู้อะครับ หรือ ลองไปดูวิธีของคนที่ประสบความสำเร็จว่าเขาทำยังไงนะครับ และส่วนใหญ่เนี่ย เขาไม่ได้พึ่งดวงกันสักเท่าไหร่ เขาพึ่ง mindset ของตัวเอง แล้วก็ เขา ผสมผสานนะครับ ระหว่างความมีวินัย ความอดทน แล้วก็ growth mindset อะครับ หรือ mindset ที่สามารถพัฒนาได้ครับ มันมีอยู่สอง mindset เนาะ ผมไปเจอในหนังสือมา ซึ่งมันก็ดีมากๆ เขาบอกว่ามันมี mindset อยู่ growth mindset กับ เอ่อ fixed mindset นะครับ growth mindset ก็คือ มุมมองหรือ mindset ที่เขาสามารถพัฒนาได้ เขาเจอ เขาเกิดมา ในครอบครัวที่ยากจน ต้นทุนน้อย แต่เขาเชื่อว่า ถ้าเขาเรียนรู้ ถ้าเขาฝึกฝน ถ้าเขา ใช้ความสม่ำเสมอในการทำ ทำ ทำ เขาจะประสบความสำเร็จ อีกอย่างหนึ่งคือ fixed mindset คือ mindset ที่ไม่สามารถพัฒนาได้ คือเกิดมาจน เชื่อว่าตัวเองจน ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้แล้ว เพราะว่า ยังไงก็จน นั่นคือสองแบบนะครับของ mindset ที่ มันอาจจะจำกัดเราไว้จริงๆก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ จะมีอะไรเข้ามาอีกบ้างนะครับ Cancer ราศีพิจิกนะครับ Eclipse in Cancer Moon in Cancer นะครับ Acceptance ครับ Emotional phase or domestic development ผมรู้สึกว่ามันคือการ หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายน อารมณ์ของคุณ ความรู้สึกของคุณทั้งหมดอ่ะ มันอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางชีวิตของตัวคุณเลยก็ได้นะครับ อารมณ์ของคุณที่มันเป็นความ ทุกข์ อารมณ์ขุ่นมัว อารมณ์ที่มันเป็นมลพิษต่างๆเนี่ย มันก็กำหนด อนาคตของคุณได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย acceptance ครับ คือการยอมรับ ยอมรับ ในตัวเอง ยอมรับนับถือตัวเอง ยอมรับใน ด้านที่ดี ด้านที่ไม่ดีของตัวคุณ แล้วลองเปลี่ยนมันนะครับ ความ ผมรู้สึกว่ามัน มันจะมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นมา ผมเห็นเหมือนคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ เกรี้ยวกราด โกรธ หงุดหงิด และคุณก็จะเรียนรู้จากผลลัพธ์ของอารมณ์เหล่านั้น และเปลี่ยนพลังงานตรงนั้นเนี่ยเป็นพลังงานของความสงบ เพราะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนนะครับ อารมณ์ตรงนั้นเนี่ยมันทำลายชีวิตของคุณแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีเดวิลมา มันไม่ใช่ทำลายคุณอย่างเดียวแต่ทำลายคนอื่นด้วยครับ ในลักษณะประมาณนี้ ดังนั้นผมรู้สึกว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีตุลหลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้เนี่ยคือ การยอมรับ ตัวเองนะครับ การยอมรับตัวเองให้ได้ในในปัจจุบันนี้ก่อน ว่าชีวิตของคุณเจออะไร เจอความยากอะไรนะครับ เจอปัญหาอะไร โอเค ยอมรับมันให้ได้ คุณยอมรับมันละ คุณมันอยู่กับตัวเองเงียบๆทบทวนตัวคุณนะครับ แล้วคุณลองดูว่าคุณจะเปลี่ยน ทิศทางชีวิต เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนอารมณ์ของคุณยังไงให้ไปในเส้นทางที่ที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า เนี่ย The Wheel of Fortune มาแล้วเนี่ย มันเป็นจังหวะของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ การเงินที่ติดขัดคุณจะเปลี่ยนยังไงให้มันไม่ติดขัดนะครับ ซึ่ง เงินจะเข้ามามากขึ้นได้จากอะไร เราก็ต้องทำงานใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องทำหลายๆอย่างมากขึ้นนะครับ คือการที่คุณคิดคุณเชื่ออย่างเดียวอะว่าเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะครับ คุณต้องรู้สึกจริงๆ และคุณก็ต้องกระทำ ทำงานนะครับ ให้ ให้มันเต็มที่ด้วยนะครับ หรือรักในงานของคุณให้มากๆ หรือเห็นคุณค่าของงาน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณท้อ คุณเหนื่อยกับงาน หรือมีปัญหากับงานนะครับ ที่รู้สึกว่าจะทำยังไงดี เริ่มจากการปรับที่ความคิดของคุณหรือมุมมองของคุณก่อนเลยก็ได้ คือลองมองว่างานของคุณมีคุณค่าอะไรต่อตัวคุณ มีคุณค่าอะไรต่อคนอื่น คือถ้าคุณรู้สึกว่า คุณโฟกัสแค่เงินอย่างเดียวอะ เวลาที่ คุณได้เงินน้อยหรืออะไรมันจะทำให้คุณทุกข์ใจหรือพลังงานของคุณตกเหมือนกันใช่ไหมครับ ดังนั้นลองโฟกัสอีกมุมมองหนึ่งอีกด้านหนึ่งดูว่างานของคุณสร้างคุณค่าอะไรนะครับให้กับสังคมบ้าง หรือลองหาคุณค่าในชีวิตของคุณอะว่าคุณมีคุณค่าคุณมีประโยชน์อะไรให้กับสังคมบ้าง ลองลองหาดูลองลองนั่งถามตัวเองดูอะครับ อืม คุณอาจจะได้เจอคำตอบบางอย่างก็ได้ นี่ก็อาจจะเป็นแมสเสจครับที่คุณอาจจะจำเป็นต้องรู้นะครับ หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ